สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการภารกิจเกาะสมุยน่าอยู่ค่ะ ท่านผู้ชมกำลังติดตามรับชมทางช่อง SamuiChannel ทีวีสมุยเคเบิลทีวีและรับฟังการถ่ายทอดเสียงผ่านทางสวทสมุย และสมุยกรีนสเตชัน 101.25 ค่ะ ทุกๆเดือนเราจะมีนัดกันที่นี่ที่ห้องส่งแห่งนี้นะคะ เพื่อจะพูดคุยกับท่านผู้นำของเราค่ะ ซึ่งมีพันธกิจจะนำพาเกาะสมุยไปเป็นเกาะไปเป็นเมืองที่น่าอยู่ค่ะ และหัวข้อที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นหัวข้อที่ค่อนข้างจะทันต่อเหตุการณ์บ้านเมืองค่ะ เป็นเรื่องของภัยธรรมชาติ เป็นเรื่องของน้ำท่วมค่ะ ซึ่งดูเหมือนว่าทุกวันนี้จะทวีความรุนแรงมากขึ้นทุกๆวันเลยล่ะค่ะ บ้างก็บอกว่าเป็นเรื่องของธรรมชาติไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงได้ แต่บ้างก็บอกว่ามนุษย์เรานี่แหละค่ะ ที่ทำให้ธรรมชาติแปรเปลี่ยนไป วันนี้นะคะ เราจะพูดคุยกับท่านนายกเทศมนตรีเมืองเกาะสมุย คุณรามเนตรใจกว้าง 1 ชั่วโมงเต็มๆที่เราจะพูดคุยกับท่าน สวัสดีค่ะท่านนายกคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ท่านนายกคะท่านมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างคะในฐานะที่ท่านเป็นคนเกาะสมุยค่ะ เกิดแล้วก็เติบโตที่เกาะสมุย เกาะสมุยเรานี่ค่อนข้างจะมีประวัติหรือว่าลักษณะภูมิประเทศที่เสี่ยงต่อการเกิดภัยธรรมชาติอย่างไรบ้างคะ
ครับผมเองเป็นคนสมุย
ค่ะ
นะครับพื้นที่ สมุย
ค่ะ
โดยรวมแล้วผมจะรู้เยอะพอสมควรนะครับสมุยจริงๆแล้วเป็นพื้นที่เกาะ
ค่ะ อือฮึค่ะ
สภาพคือเกาะเป็นเกาะ
ค่ะ
ที่มี ตรงกลางเนี่ยเป็นภูเขา
อืมค่ะ
รอบนี้จะเป็นพื้นที่ราบนะครับพื้นที่ราบ
ค่ะ
น้ำลักษณะการไหลของน้ำเนี่ย
อือฮึ
นอกเหนือจากน้ำพื้นที่ราบแล้วนี่ก็จะไหลมาจากข้างบนซึ่งเป็นพื้นที่ลำคลองนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
เราจะมีภูมิประเทศที่ค่อนข้างจะลงตัวสมัยก่อนเนี่ย
อือฮึค่ะ
จะเห็นว่า ลำคลอง รอบเกาะสมุยนี่จะมีลำคลองใหญ่ๆ
อืมค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นลำคลองแถวหน้าเมือง แถวละไมแถวแม่น้ำแถว อ่างทองทุกแห่งจะมีลำคลองเส้นลำคลองใหญ่ทั้งหมด
ค่ะค่ะ
นะครับแล้วเราก็มีลำคลองเล็กๆประกอบกับมี ห้วยหนองคลองบึง
เยอะ
ไม่ว่าจะเป็นทุ่งนาไม่ว่าจะเป็นห้วยหนองคลองบึงทั้งหมดนี้ สรุปว่าเป็นพื้นที่รับน้ำหลังจากฝนตกแล้วจะเป็นตัวรับน้ำ
ค่ะ
ก่อนที่จะระบายลงทะเล
อืมค่ะ
ก่อนที่จะระบายลงทะเล ฉะนั้นจะเห็นว่าสมัยก่อนเนี่ย
อืมท่วมไหมคะ
น้ำ พอน้ำฝนตกลงมาปั๊บน้ำก็จะมีพื้นที่รับน้ำเยอะ
ค่ะ
แต่ก็ต้องยอมรับว่า มีน้ำท่วม
ตั้งแต่สมัยก่อนมีประวัติค่ะ
ตั้งแต่สมัยก่อนมีน้ำท่วมแล้วก็ต้องขอเรียนว่า
ค่ะ
ปี52นี่ผมยังไม่มั่นใจ ว่าจะหนักเท่ากับปี ที่บ้านผมพัง
ค่ะ
สมัยนั้นเป็นปีที่บ้านผม น้ำพาลงทะเลพังไปเลย
อืมนี่หมายถึงปี2552
ปี52ที่ผ่านมานี่หมายความว่านี่เราเห็นหนัก
อ๋อค่ะ ค่ะค่ะ
ไอ้ปี52ที่ผ่านมาที่เราเห็นหนักในช่วงมีนาเมษาเนี่ย
ค่ะค่ะ ค่ะ
ผมว่า กับครั้งนั้นเนี่ย ในช่วงปี251ประมาณ14ถึง1ช่วง1 14 15ตรงนี้
อืมค่ะ
ช่วงที่ผมอยู่ชั้นป .5 ตอนนั้นน้ำ
ค่ะ
ท่วมสมุยหนัก
อือฮึ
ฝนตกสมัยก่อนเขาจะเรียกว่าฝนตก3 วัน 3 คืนนะ
อ๋อตกไม่หยุดเลยค่ะ
น้ำมาอย่างแรงพาบ้านผมพังลงทะเลไปเลย
อืม
นะครับตอนนั้นมีศาลาใหญ่ลงทับด้วย
ค่ะ ค่ะ
ปริมาณน้ำทั่วไปเนี่ย ถ้าเขาเห็นว่าถ้ามองเมื่อก่อนเนี่ยน้ำในป่ามะพร้าวเนี่ย
อือฮึ
ระหว่างการเดินไปหาระหว่างบ้านต่อบ้านเนี่ย ปริมาณน้ำถึงหน้าอกกันอย่างนี้
อ๋อค่ะนั่นคือ
ก็ ต้องยอมรับว่าน้ำท่วม มีมาตั้งแต่แรก
ค่ะ ค่ะ
แต่ด้วย ภูมิประเทศที่มีทั้งห้วยหนองคลองมือพื้นที่รับน้ำพื้นที่ทุ่งนาพื้นที่ว่างเปล่าที่มันมีเยอะเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันเลย ไม่ทำให้คนเดือดร้อนเหมือนยุคนี้
อ๋อ หมายถึงว่าการระบายก็เร็วขึ้นใช่ไหมคะ
การระบายก็ มันจะง่ายมันไม่มีสิ่งกีดขวาง
มันมีคลองเยอะค่ะอา
แล้วก็มีการเตรียมการฤดูกาลมันก็ตรงด้วย
อือฮึ
เดือน12นี่ย่างเข้าเดือน12 ทุกคนจะมีการเตรียมการมีข้าวในยุ้งมี
อ๋อใช่ค่ะ อืม
ฟืนมีไม้ฟืนมีอะไรทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้ว
ค่ะ
แล้วลักษณะบ้านเนี่ยนอกเหนือจากบ้านในตลาดเนี่ย
ค่ะ
เมื่อก่อนบ้าน ที่ขึ้นไปข้างบนบ้านในหมู่บ้านที่ห่างๆออกไปตามหมู่บ้านเนี่ย
ค่ะ
บ้านจะเป็นบ้านยกพื้นทั้งหมด
อ๋อ
ยกเสาสูงทั้งหมดเลย
ค่ะค่ะ สิ่งปลูกสร้างใหญ่ๆยังไม่มี
ไม่มีเยอะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเวลาน้ำมามันก็ระบาย
อือฮึ
ผ่านใต้ถุนบ้านอะไรบ้างคือน้ำท่วมแต่มันไม่เดือดร้อน
แล้วไม่บ่อยบ่อยไหมคะ
มันไม่เดือดร้อนมันจะเป็นฤดูกาล
เป็นฤดูกาลค่ะ
ถ้าช่วงเดือน12บ้างเดือน6บ้างอะไรก็มี
ค่ะค่ะ
แล้วถ้าบ้านในตลาดแถวตลาดใหญ่ๆเหมือนหน้าทอนหัวถนนเมื่อก่อนเนี่ย
ค่ะ
จะเห็นสภาพบ้านว่าเขาสร้างบ้านเขาเริ่ม มีการสร้างบ้านติดพื้น
ค่ะ
ที่ไม่ยกระดับต่ำ
ค่ะ
แต่ทุกบ้านนี้จะมีช่องว่างให้
หมายถึง
จะมีช่องเว้นระหว่างบ้าน
อ๋อค่ะ
แล้วก็ปล่อยน้ำลงทะเล
อืม
ฉะนั้นสรุปโดยรวมแล้วน้ำในสมุยเนี่ยมันท่วม
ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ท่วม แต่ด้วยพื้นที่รับน้ำที่มันมีเยอะคูห้วยหนองคลองบึงลำธารนี่ที่มันไม่มีอะไรไปกีดขวางไม่มีอะไรไป ลุกล้ำมันเนี่ย
ค่ะ
มันเลยทำให้
บ้านเรือนก็ยังมีไม่มากว่าอย่างงั้นใช่ไหมคะ
ยังมีไม่มาก
ค่ะค่ะ
เลยทำให้ระบบระบายน้ำที่มัน สะดวกกว่าณปัจจุบัน
ค่ะ
แล้วที่มาครั้งนั้นที่มาตอนที่บ้านผมพังเนี่ย ผมว่าแรงกว่าปี53นี่ด้วย52ที่ผ่านมาด้วย
อืม
เพราะระดับน้ำสูงมากๆตอนนั้น
ค่ะ
นะครับฉะนั้นจะเห็นว่า น้ำท่วมนั้นมันมีมานะครับเมื่อก่อนก็มีมาเป็นรายปี
ค่ะแต่มัน ท่านนายกคะมันมีทุกปีหรือเปล่าคะหรือว่ามันก็แล้วแต่สภาพของฝนตกหนัก
คือบางปีมันก็แรงบางปีมันก็ไม่แรงแต่ว่า
ๆค่ะ ค่ะ
เมื่อสมัยก่อนก็จะเตรียมการไว้ก่อนแล้วก็บอกว่า
อืม
มันจะเริ่มเอาเลยนะ3 วัน 4 วันร้อนแล้วนะเขาเรียกว่า
ค่ะ ค่ะ
ภาษาใต้เขาเรียกว่าฝนมันผ้าแล้วผ้าเขาเรียกว่าผ้าผ่านตรงนี้แล้ว
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
ใช่ไหมเขามีการเตรียมการอะไรทั้งหมด ตรงนี้เลยกลายเป็นว่าเป็นธรรมเนียมในสมัยก่อน
ค่ะ
พอมาระยะหลังนี่มันเริ่มเปลี่ยน
อืมสาเหตุ
สภาพภูมิอากาศเริ่มเปลี่ยน
ค่ะ
อาจจะเป็นเกิดจากสภาวะ โลกร้อนสภาวะที่เราไปทำลายป่าอะไรต่ออะไรเนี่ย
หลายๆอย่าง
สภาพอากาศมันเริ่มเปลี่ยนแปลง
ค่ะค่ะ
ผนวกกับในสมุยของเราเนี่ยมันก็เริ่มเปลี่ยนเป็นเมืองแล้ว
ค่ะ
เริ่มเปลี่ยนเป็นเมืองท่องเที่ยวมี การพัฒนา ด้านกายภาพสิ่งปลูกสร้างก็เพิ่มขึ้นมา
ค่ะ
อย่างรวดเร็ว
รวดเร็วค่ะ
แล้วในขณะเดียวกันนี้การขยายตัวเนี่ย
อือฮึ
ไม่ได้อยู่ในพื้นฐานที่ค่อนข้างจะ มีแนวทางในการพัฒนา
อืม
นะครับผังเมือง
อืมสำคัญ
ถ้าก้าวก็ถือว่าก้าวมาช้าไปก้าวหนึ่ง
ค่ะ
สองพอผังเมืองมีแล้วเนี่ย การเคารพกฎ ก็ไม่เคร่งครัด
ค่ะ
ถือว่าเป็นพรรคพวกกันก็ไม่ สามารถจะพูดกันได้ไม่เกรงใจกัน
ค่ะ
การออกโฉนดที่ดิน ที่เกี่ยวกับพื้นที่ที่ใกล้พื้นที่สาธารณะเนี่ย
อือฮึ
ก็ไม่มีการสำรวจที่ เข้ม
อะฮะ
แล้วไม่ได้คิดว่าในอนาคตที่เราจะต้องเจอปัญหา
ค่ะ
เกิดจากปัญหาที่เราคิดว่า
คือพูดง่ายๆว่านับแต่วันนั้นจนมาถึงวันนี้เราไม่ได้มองว่าอนาคตมันจะเกิดเหมือนวันนี้ขึ้นใช่ไหมคะก็เลยค่ะใช่ไม่ได้คิดค่ะ
คือไม่คิด คนเริ่มไม่คิดว่าปัญหาที่จะเกิดขึ้นนะตรงนั้นมันเป็นยังไง
ค่ะ
พอเมืองมันเริ่มพัฒนาสิ่ง ความเจริญเข้ามาเนี่ย
ค่ะ
มุ่งไปข้างหน้าผลประโยชน์อย่างเดียวแหละเราต้องพูดตรงๆ
อะฮะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าใช้ภาษาผลประโยชน์เดี๋ยวหลายๆคนก็อาจจะว่าแต่ว่า
อืม
ในเมื่อพูดกันแล้วก็ต้องพูดผลประโยชน์นี่
ค่ะค่ะ
คือสิ่งที่ตัวเองอยากได้
อือฮึ
แต่ว่าอยากได้แล้วเนี่ยมันตอนหลังมันจะทำให้มากระทบเราโดยภาพรวมทีหลัง
ค่ะส่งผลกระทบถึงลักษณะของกายภาพลักษณะของภูมิประเทศ
ฉะนั้น ภูมิประเทศ
ค่ะ
จนทำให้เกิด ปัญหาน้ำท่วม
ค่ะ
ปัญหาน้ำท่วมขึ้นมา แล้ว ในขณะที่สิ่งปลูกสร้างเพิ่มเนี่ย
อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นถนนหนทาง
ค่ะ
ถนนเส้นหนึ่งก็เบี่ยงเบนทางน้ำไปแล้วสร้างกำแพงขึ้นมาก็เบี่ยงเบนทางน้ำแล้ว
ค่ะ
อย่างเห็นว่าระยะหลังเนี่ย น้ำนี่เริ่มแตกกระจายแล้ว
อืม ที่เคยไหลลงทะเลก็
ไหลลงคลองไหลลงไปตามคลองก่อนลงทะเลเริ่มเบี่ยงเบนแล้ว
โดนเบี่ยงเบนไปค่ะ หาทางไม่เจอ
กลายเป็นว่าน้ำกระจายเป็นทุก
อา ค่ะ
ทั่วไป พื้นที่แล้ว
ค่ะ
เลยกลายเป็น ต้องเดือดร้อนกันทั้งหมด
อืม
ต้องเดือดร้อน
ค่ะ
กันไปทั้งเมืองตรงนี้
ค่ะ
นะครับเลย ต้องเรียนว่า เมื่อก่อนก็ท่วม
อือฮึ
แต่ท่วมเป็นฤดูกาล
อืมท่วมด้วยเรื่องของธรรมชาติ
แล้วมีการเตรียมการว่าจะควรจะอยู่ยังไงกับเวลาฝนมาน้ำท่วมอะไร
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวนี้ท่วม
ค่ะ
แต่ท่วมที่เรากลัวอย่าง กลัวมากคือไม่ค่อยเป็นฤดูกาล
อือฮึ
เมื่อปี52ที่ผ่านมาเดือนเมษามีนาเมษาไม่มีใครกล้าคิดว่าน้ำจะท่วมตรงนั้น
ค่ะ
นะครับนี่คือสิ่งที่เรา กังวลกันณปัจจุบัน
อือฮึ
นะครับไม่ว่าจะเป็น ในภาคกลางในกทมที่ประสบปัญหาอยู่ณปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
ทุกอย่างเราแทบจะไม่ได้คาดคิดมาก่อนทั้งนั้น
อืมใช่ค่ะ
เลยคาดคะเนกันไม่ได้
ค่ะค่ะเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางฤดูกาลนี่ก็เป็นส่งผลกระทบหนักเหมือนกันใช่ไหมคะเกี่ยวกับเรื่องฝนตกมากขึ้นในเพราะว่าปริมาณการรองรับน้ำฝนของเรานี่ค่อนข้างที่จะถูกปิดกั้นทางระบายน้ำใช่ไหมคะในเรื่องลักษณะแบบนี้ค่ะอย่างที่ท่านนายกพูดเมื่อสักครู่นี้
คือม
ค่ะ
ันมีอยู่หนึ่ง
อือฮึ
ฝนไม่เป็นฤดูกาล
อา
สองพื้นที่รับน้ำพื้นที่รับน้ำหมายความพื้นที่ว่าง
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำลำธาร
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น พื้นที่แก้มลิงห้วยหนองคลองบึงเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เริ่มหมดไป
ค่ะ
แล้วก็ สิ่งปลูกสร้างที่ขวางทางน้ำ
ค่ะ
แล้วก็ ลำคลองนี่ตื้นเขินอะไรพวกนี้
ค่ะ เรื่องคูคลองของเรานี่ก็ตื้นเขินด้วยนะคะแล้วก็ถูกบ้านเมืองสร้างขึ้นมาใช่ไหมคะส่งผลกระทบให้คูคลองตื้นเขินใช่ไหมคะ
ตื้นเขินด้วย ในขณะเดียวกันระบบระบายน้ำ
ค่ะ
ที่ เราได้สร้างขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
มันเริ่มที่ จะกลายเป็นว่าถ้าเป็นระบบท่อระบบอะไรบางอย่างมันเริ่มเล็กแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เพราะน้ำมันเริ่มที่จะ
อืม ค่ะ
เพิ่มปริมาณโดยการบีบตัวของการก่อสร้างอะไรต่ออะไรแบบนี้
อืมค่ะก็พูดคุยมาในช่วงแรกนี้นะคะก็ค่อนข้างที่จะมองเห็นปัญหากันคร่าวๆกันแล้วนะคะค่อนข้างจะชัดเจนนะคะกับการพูดคุยกับท่านนายกในช่วงแรกนะคะเรื่องของการสรุปปัญหาค่ะเมื่อครั้งอดีตจนมาถึงตรงนี้แล้วนะคะแต่ว่าถ้าจะพูดกันตรงนี้แล้วนะคะ จะย้อนกลับไปแก้ไขอดีตก็คงจะไม่ได้ทั้งหมดใช่ไหมคะรวมไปถึงก็คงจะไม่มีประโยชน์อะไรนะคะที่เราจะมาโทษกันว่าใครถูกหรือว่าใครผิดค่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ดีกว่านะคะเดี๋ยวช่วงที่2ค่ะเมื่อเราได้รับทราบถึงปัญหาแล้วนะคะว่าสาเหตุเป็นอะไรเกิดขึ้นอย่างไรนะคะเดี๋ยวเราจะมาถามท่านนายกค่ะว่าเรามีวิธีการเตรียมรับมืออย่างไรและเทศบาลค่ะได้เตรียมการไว้อย่างไรบ้างพักสักครู่เดียวค่ะ